สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการปูพระเครื่องอีกครั้งนะครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์เรือล่มที่ตรงหน้าวัดพนัญเชิงนะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับญาติของผู้สูญเสียนะครับและก็ทุกๆท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับวันนี้นะครับปูพระเครื่องมีโอกาสได้กลับมาถ่ายทำนะครับความคืบหน้านะครับเหตุการณ์กู้ เรือนะครับที่ล่มลงนะครับ ที่หน้าวัดพนัญเชิงอีกครั้งนะครับ ผมนะครับได้ข่าวสารนะครับจากพี่ๆนะครับเดินเรือนะครับ พี่ๆที่เป็นบุคลากรบนเรือนะครับท่านแจ้งมานะครับว่าจะมีการ กู้นะครับ เรือที่ล่มหรือว่าจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเขาปิดน้ำนะครับปิดหน้าน้ำปิดหน้าน้ำนะครับตรงนี้นะครับไม่ให้เรือวันนี้สัญจรนะครับเรือโยงสัญจรขนส่งสินค้าทั้งขาขึ้นและขาล่องนะครับผมจึงได้มาปักหลักถ่ายทำอยู่ที่วัดพนัญเชิงตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตอนเช้านี้นะครับที่ภาพผ่านไปนะครับที่เห็นนะครับก็จะมีเรือโยงลำใหญ่หนึ่งลำนะครับมาช่วยนะครับในการค้นหาครั้งนี้นะครับผมได้รับข้อมูลนะครับจากพี่ๆที่เขามาถึงแล้วนะครับว่ามีวันนี้นะครับมีทีมนักประดาน้ำนะครับมีทีมเจ้าท่านะครับมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อีกหลายๆท่านนะครับหลายๆส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้นะครับวันนี้นะครับภารกิจที่เขาจะทำกันนะครับก็คือเขาบอกว่าหาตำแหน่งเรือแล้วไปเอาเชือกเรือขึ้นนะครับเชือกกับโซ่นะครับที่ยังอยู่ที่เรือโยงที่ล่มลงนะครับ เนื่องจากนะครับตอนนี้นะครับน้ำได้ลดลงเยอะมากแล้วนะครับสังเกตนะครับ จากจุดที่ผมให้ไปนะครับเนี่ยครับเมื่อก่อนนะมันสูงนะครับแล้วตอนนี้นะครับ พี่ๆเขาก็เริ่มปล่อยเชือกครับเพื่อที่จะให้เรือ ลากครับลากไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มีขอเกี่ยวนะครับเพื่อแล้วก็ไปโดนถ้าไปโดนเชือกหรือว่าไปโดนโซ่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้วันนี้นะครับภารกิจของพี่ๆเขาคือมาเอาโซ่แล้วก็เอาเชือกครับที่มันติดอยู่กับเรือโยงออกนะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ฮะพี่ๆเขาก็ลากนะมันหลายครั้งแล้วนะครับผมจับภาพได้บางครั้งนะครับแต่พี่เขาทำงานกันตลอดนะครับเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็เนื่องจากว่าที่เขาต้องมาเอาโซ่กับ เชือกออกนะครับเนื่องจากน้ำที่ลดลงตอนนี้นะครับมันอาจจะ ไปเกี่ยวกับ หางเรือนะครับใบพัดเรือใบจักรของเรือโยงที่เขาวิ่งกันอยู่นะครับเขาก็เลยต้องมาทำภารกิจนี้กันนะครับที่เห็นนี่นะครับ เป็นพี่ที่ พี่ชัดนะครับพี่ชัด ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อเสียงนะครับพี่คนนี้เคยถ่ายพี่เขาได้ในคลิปแรกนะครับแล้วพี่เขาก็ออกให้สัมภาษณ์ในรายการนักข่าวด้วยนะครับพี่เขาก็อยู่ในทีมตั้งแต่ ทีมแรกนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ช่วยเหลือนะครับวันนี้พี่เขาก็มา ทำภารกิจตรงนี้อีกนะครับร่วมกับพี่ที่ขับเรือเนี่ยครับ ลากนะครับลากเชือกกับตะขอนะครับวนไปวนมานะครับ ตำแหน่งที่ตรงเรืออยู่นะครับแล้วเขาก็ปล่อยเชือกลงไปกับเป็นเหมือนสมอนะแล้วเขาก็ดึงดึงดึงพอมันติดตรงไหนนะครับแล้วเขาก็หาตำแหน่งแล้วจากนั้น ก็คงต้องประสานงานกับทางพี่ๆนักประดาน้ำครับเพราะตอนนี้มีพี่ๆประดาน้ำด้วยนะครับ ภาพจะจับแบบนี้นะผมจะให้เห็นโดยรวมนะครับว่าวันนี้เนี่ย ช่วยกันทำหลายหลายหน่วยนะครับ ผมปล่อยภาพไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ร่วมส่งกำลังใจให้พวกพี่ๆเขาไปด้วยกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับที่เห็นนะครับมีเรือที่เป็นเรือเจ็ตสกีนะครับ มาช่วยนะครับประมาณ 3-4 ลำนะครับมีของท่านเจ้าท่าด้วยนะครับมีของทางเจ้าท่าแล้วก็มีของพี่ชัดนะครับแล้วก็มีของเจ้าหน้าที่ ที่เขามาช่วยอีกผมเห็นนะครับที่ผมเห็นเท่าที่ผมเห็นก่อนนะครับประมาณ3 ลำ แล้วก็มีเรือขนาดกลางนะครับ อีก1 ลำนะช่วยกันอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่เขาจะให้นักประดาน้ำครับลงไปทำภารกิจ เกี่ยวกับเชือกกับโซ่นะครับที่ติดอยู่ที่เรือนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่า จะ ตรงตะขอนะครับ จะไปเกี่ยวได้นะครับ ผมเห็นพี่เขาวนอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ 2-3 รอบแล้วนะครับแล้วพี่เขาก็ดึงเชือก แล้วก็เหมือนทางประสานไปทางพี่ๆประดาน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม รับชมไปด้วยกันต่อนะครับเดี๋ยวผมแพนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้นะครับ ถึงระดับน้ำนะครับจะลดลงไปค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ แต่กลับเป็นปริมาณ ที่มันน้อยแต่มันยังไหลแรงอยู่นะครับเกิดกระแสน้ำวนจุดน้ำวนที่เห็นนะครับตรงสวะมันหมุนหมุนหมุนนะครับแล้วก็ตรงอื่นด้วยนะครับมันเกิดน้ำวนขึ้นเป็นจุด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 นะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็สีของน้ำ ก็ค่อนข้างจะออกสีขุ่นๆหน่อยนะครับดูนะครับนี่เรือพี่ๆเขานะครับ เนี่ยครับ กระแสน้ำมันแรงนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะไหลแรงเลยนะครับแล้วก็เกิดน้ำวนตรงนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะเลย เขาบอกว่าเรือที่จมอ่ะอยู่ประมาณตรงจุดนี้นะครับ แล้วผมวันนี้นะครับผมได้คุยกับ คุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ท่านก็เป็น นักชำนาญการนะครับในการเดินเรือเลยท่านก็บอกนะครับว่าเรือน่ะ หนัก60 ตันนะครับได้นะครับ ผมคิดว่า มันค่อนข้างจะ มีน้ำหนักที่หนักมากนะครับ60 ตันโดยความคิดโดยส่วนตัวของผมนะครับ แล้วคุณลุงก็บอกว่าเรือนั้นไม่น่าจะไปตรงจุดไหนแล้วนะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละส่วนวันนี้ภารกิจ ที่ต้องทำก็คือเอาเชือกขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้มันไปติดใบจักรนะครับเขาเรียกใบจักรใบพัดเรือนะครับ ของเรือโยงที่จะต้องใช้เส้นทางนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ ผมเห็นว่าพวกพี่ๆเขากลับไปนะครับ เพื่อที่จะไปประชุมกันนะครับ ว่าจะเอายังไงต่อนะครับเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้เขาเจออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เขาก็มาประชุมกันนะครับอยู่ตรงหน้า ของกรมเจ้าท่าตรงนี้นะครับ มีแล้วก็มีพวกพี่ๆที่ อยู่บนเรือเจ็ตสกีนะครับเขายังขับตรวจตาอยู่นะครับตอนนี้ช่วยกันหมดนะครับผมเอาใจลุ้นเอาใจช่วยไปด้วยนะครับ ส่งกำลังใจให้พวกพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้นะครับที่เห็นอยู่นะครับผมคิดว่านะครับ เขา พี่นักประดาน้ำครับ น่าจะได้ปฏิบัติงานกันแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่น่าจะพบอะไรแล้วนะครับแล้วกลับไปตรงนี้นะครับเห็นพี่เขาใส่ถังออกซิเจนนะครับ แล้วก็พี่เขาก็ใส่ตีนกบแล้วนะครับ น่าจะ ได้ทำภารกิจ ดำลงไป ยังใต้น้ำแล้วนะครับนั่นพี่เขาลงไปแล้วนะครับ1คนนะครับ ที่ผมเห็นนะครับแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งกำลังมานะครับมีถังออกซิเจน เหมือนกันนะครับลงไป2ท่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาช่วยกันส่งกำลังใจนะครับ ในระหว่างที่พี่เขาลงไปอยู่ในน้ำนะครับ ปฏิบัติภารกิจไปหาจุดหาตำแหน่งของเชือกกับโซ่นะครับทางด้านบนนะครับพี่ที่ขับเจ็ตสกีนะครับพี่ชัดแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของ กรมเจ้าท่านะครับแล้วก็พี่ๆอีก 2-3 ลำนะครับเขาก็จะมาอยู่บริเวณตรงที่ นักประดาน้ำลงไปนะครับเพื่อกันบริเวณไว้นะครับ เผื่อมีเรือ เล็กนะครับ สัญจรผ่าน จะได้ไม่เข้าไปอยู่ตรงจุดที่นักประดาน้ำเขาลงไปนะครับนี่นะครับเป็นพวกพี่ๆที่เขามาทำภารกิจตรงนี้นะครับ ร่วมกันช่วยกันหลายหน่วยงานเลยนะครับที่ผมเห็นตั้งแต่เช้านะวันนี้ผมมาเก็บภาพตั้งแต่เช้านะครับอันนี้เป็น เจ็ตสกีของ พี่กรมเจ้าท่านะครับ ผมสังเกตตรงที่เขามีตาบอกนะครับอยู่ตรงข้างๆเรือเจ็ตสกีนะครับแล้วก็เห็นพี่เขา ขับวนมาตรงผมพอดีนะครับเนี่ยนะครับก็เป็นโดยรวมนะครับกับตำแหน่งพิกัดที่เรืออยู่นะครับ น่าจะอยู่บริเวณตรงสามแยกตรงนี้นะครับ แล้วก็นักประดาน้ำที่ลงไป2ท่านนะครับที่ผมเห็นนะ พี่ๆก็เนี่ยอย่างนี้ครับเขาขับวนดูอ่ะผมเห็นเขาขับ วนวนวนนะครับ ตรงที่พี่นักประดาน้ำลงไปอ่ะ ไม่ให้เรือสัญจรนะได้เข้ามานะครับนี่ผมจับภาพไว้ตรงที่พี่ได้ทราบชื่อพี่ว่าเขาชื่อพี่ชัดนะครับเป็นพี่ที่คอยช่วยเหลือนะครับ อยู่ใน เขต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ครั้งแรกผมก็ได้เจอพี่เขานะครับวันนี้เพิ่งได้ทราบชื่อของพี่เขานะครับ นี่ครับแล้วก็ พอ เหมือนจะมีอะไรครับ อ๋อ ตรงนี้มีเรือครับพอเข้ามานี่ครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่า พี่เขาคอยกันเรือครับเนี่ยครับพอมีเรือเข้ามาพี่เขาก็จะไปบอกว่าตรงนี้มีนักประดาน้ำอยู่แล้วก็กัน เรืออื่นให้ออกไปนะครับ เป็นการช่วยนะครับ เป็นการประสานงานกันนะครับแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเซฟด้วยนะครับ พี่ๆนักประดาน้ำที่อยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ปล่อยภาพดูไปด้วยกันนะครับ ทางนี้ก็ จะมีพวกพี่ๆนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็มา หารือนะครับแล้วก็ประชุมกันอยู่ทางนี้ด้วยนะครับ ชุดประดาน้ำที่ลงไปเมื่อสักครู่นะครับ น่าจะได้ขึ้นมาแล้วนะครับ พวกพี่เขาก็กลับไปวางแผนกันอีกนะครับ ว่าจะทำยังไงต่อนะครับจะเอายังไงต่อนะครับ ตอนนี้คนก็ค่อนข้างมาอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ เพราะทุกคนก็ติดตามข่าวสารนะครับ พอเรารู้ข่าวสารก็จะมากันนะครับ แล้วพี่ๆนะครับเขาก็กลับมาลากแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับหลายรอบมากนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับวันนี้นะครับ พี่เขาจะคอยลากลากลากแล้วก็ดึงเชือกกันครับเชือกเนี่ยพอมันลงไปโดนน้ำนะครับมันอุ้มน้ำมันก็หนักนะครับ พี่ที่เขาช่วยกัน หมายถึงดึงเชือกนะครับ ประมาณ 4-5 คนนะครับที่อยู่ตรงบริเวณตรงเรือนะครับที่เห็นภาพอยู่นี่นะครับต้องคอยสาวนะครับ ภารกิจนี้ก็หนักและเหนื่อยนะครับ แล้วมันบวกกับหลายๆรอบนะครับเนี่ยครับพี่เขาต้องวนหลายๆรอบครับวนหาวนหาวนหาอยู่อย่างนี้นะครับ พอเนี่ยครับเหมือนเจอพี่เขาก็ต้องช่วยกันสาวเชือกนะครับ ที่มีน้ำหนักอ่ะมากเหมือนกันนะครับแล้วอย่างหนึ่งเชือกมันก็ค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะครับเนี่ยครับแล้วก็สาวหาตำแหน่งพิกัดไปเรื่อยๆนะครับวันนี้โอ้เห็นใจพวกพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้คนที่มาอยู่ตรงจุดที่ผมอยู่กันนี่มากมายนะครับ มาคอยดูกันตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือนผมนะครับมาติดตามข่าวสารนะครับ และตอนนี้นะครับ เหมือนได้พิกัดอีกครั้งนะครับเพราะว่ามีพี่ๆประดาน้ำนะครับ มาแล้วนะครับ ลงอีกรอบนะครับ วันนี้ที่ผมเห็นนะครับชุดประดาน้ำนี่ ลง น่าจะประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับเหมือนพอเขาเจอก็ลงนะครับเจอก็ลงไปนะครับดูว่าใช่ไหมอะไรไหมนะครับจะหาวิธีอย่างไรนะครับที่จะนำออกได้นะครับเนี่ยพี่เขาลงไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปเอาเชือกนะครับหรือจะเป็นโซ่นะครับที่อยู่ที่เรือนะครับ เขารู้พิกัดกันนะครับก็ต้องเอาขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้เกิด เหตุเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เขาต้อง ช่วยกันเซฟอะครับ น่าจะมีพี่อีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นประดาน้ำด้วยกันนะครับ ผมเห็นอีกท่านหนึ่งยังอยู่ที่ตรงเรือนะครับเดี๋ยวคงจะต้องลงไปด้วยกันนะครับ2คนนะครับ ภารกิจนี้ ติดต่อกันหลายชั่วโมงแล้วครับ ผมตัดภาพบางส่วนนะครับ แล้วก็พยายามจะ นำเสนอให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับ ความยากลำบากนะครับความเหน็ดเหนื่อยความเสียสละของพี่ๆทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่มาช่วยกันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ติดตามข่าวนี้ด้วยนะครับ ชื่นชอบชื่นชมแล้วก็ หลงรักในเรือโยงนะครับผมก็เลยมาติดตาม ข่าวสารนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขาลงไปกัน2คนแล้วนะครับได้สักครู่หนึ่งนะครับ ทางทีมเจ็ตสกีนะครับในวนรอบเลยนะครับเพื่อที่จะ ช่วยนะครับแล้วก็นี่นะครับพี่ชัดนะครับ อ๋อตอนนี้พี่เขาขึ้นมาท่านหนึ่งแล้วนะครับจากน้ำแต่กระแสน้ำมันแรงนะครับ พี่เขาต้องเอาเรือเจ็ตนะครับนี่นะครับแล้วก็ให้พี่ประดาน้ำเกาะ ครับแล้วก็เอาไปส่งที่ตรงศูนย์ที่พวกพี่เขาใช้ประชุมกันอยู่นั่นนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ มันต้องช่วยกันเยอะครับวันนี้น้ำแรงจริงๆสังเกตได้นะครับที่ผมถ่ายไว้นี่นะครับนี่ครับ นี่อันนี้ก็เป็นเรือตรวจเรือเจ้าท่าเรือตรวจการเรือทีมงานอีกนะครับเรือบุคลากรพวกพี่ๆเขาที่มาช่วยกันนะครับนี่ครับประดาน้ำ ขึ้นไปตรงแผ่นที่ พี่ชัดนะครับเขาเอามาไว้นะครับรับเพราะว่าพอเขาขึ้นมาจากน้ำไหมครับเดี๋ยวมันไปกับกระแสน้ำกระแสน้ำมันแรงพี่เขาก็เลยต้องมาช่วยกันแบบนี้นะครับ วันนี้ช่วยกันหลายส่วนนะครับ ผมเอาใจช่วยผมลุ้นไปด้วยนะครับเนี่ย ในส่วนของเรือนะครับผมคิดว่านะครับ น่าจะรอให้ระดับน้ำลงมากกว่านี้นะครับแล้วถึงจะมีการกู้กันอีกครั้งนะครับ แล้วพี่ๆนะครับเขาต้องทำแบบนี้นะครับซ้ำๆกัน หลายรอบมากนะครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่เช้านะครับที่ผม มาถ่ายทำอยู่นะครับผมเห็นพี่เขาวนอย่างนี้เป็นสิบสิบรอบแล้วนะครับ วิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงช่วงนี้นะครับเหน็ดเหนื่อย จากแดดเปรี้ยงๆนะครับ ตอนนี้เริ่มเหมือนจะมี กลุ่ม เมฆมา บ้างแล้วนะครับ พี่เขาก็ยัง ดำเนินการนะครับ หาต่อไปนะครับ แล้วก็เหมือนว่า พี่เขาจะเจอ ตำแหน่งที่ชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ข่าวมาจากทางฝั่งของ พี่ๆทีมนักประดาน้ำนะครับ ที่เขาเดี๋ยวเขาจะประชุมกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่ได้ยินข่าวตรงนั้นมานะครับ คือ พี่ๆนักประดาน้ำเขาเจอ แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะ เหมือนเตรียมประชุม หารืออีกครั้งนะครับ ว่า พี่เขาจะ นำขึ้นมากันอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับพี่เขากลับมา รวมพลกันตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาประชุมนะครับ ได้ยินเสียงของพี่ๆเขาเริ่มวางแผนกันแล้วนะครับ ว่าเขาเจอแน่แล้ว แสดงว่านะครับภารกิจครั้งนี้ สำเร็จ ลุล่วงแน่นอนนะครับ ว่าพี่เขาหาและพบแน่นอนแล้วนะครับ ผมปูพระเครื่องต้องถอนกำลังกลับแล้วนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวฝนมันลงนะครับ ผมกราบอาราธนาคุณหลวงพ่อโตนะครับ คุ้มครองพวกพี่ๆนะครับ บุคลากรทุกๆท่านนะครับ ให้ทำภารกิจครั้งนี้นะครับลุล่วงไปด้วยดีนะครับ และปลอดภัยทุกๆท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกับผมในรายการปูพระเครื่องได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้กราบสวัสดีครับ